เรื่องที่สองเหมืองทองอัคราคุยซ้ำกันไว้อยู่ว่าเฮ้ยตกลงใครเป็นคนรับผิดชอบค่าโง่เหมืองทองอัครา ประยุทธ์หรือเปล่า นะ ประยุทธ์หรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาประยุทธ์ใช้งบประมาณแผ่นดินภาษีประชาชนในการจ่ายให้เป็นค่าทนายถึง300เกือบ400กว่าล้าน ประชาชนรู้หรือไม่ว่าเงินเกือบ400ล้านคือเงินภาษีประชาชนที่รีดนาทาเร้นจากประชาชนเนี่ยเอาไปจ่ายค่าโง่เหมืองทองอัคราซึ่งเป็นอำนาจเป็นความรับผิดชอบที่พลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบเพียงแค่คนเดียว แต่เอางบประมาณแผ่นดินเอาภาษีประชาชนไปจ่ายค่าทนายถึงเกือบ400กว่าล้านแล้วล่าสุดนะครับเข้าสู่กรรมาธิการอนุมัติงบไปแล้ว111ล้านเป็นค่าทนายให้กับประยุทธ์ นะฮะ เหตุมันเกิดตรงที่ว่ามันมีข้อพิพาทก่อนหน้านี้นะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอภิปรายถึงคุณสมบัติของประยุทธ์ว่าตกลงเนี่ยประยุทธ์เนี่ยมี คุณสมบัตินะขัดต่อคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการรัฐหรือไม่ สอบไปสอบมาศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ชัดมาว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือพนักงานรัฐแต่อย่างใด เพราะพลเอกประยุทธ์ในช่วงคสช.มีอำนาจมากกว่า รัฐบาลมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ใต้อำนาจของประยุทธ์ประยุทธ์ใช้มาตรา 44 เป็นเครื่องมือในการที่จะเอาผิดกับคนเห็นต่าง กำจัดคนไม่เห็นด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็นะครับวินิจฉัยว่า คุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่ เพราะคสช.เป็นนะองค์คณะที่เข้ามาดูแลประเทศแบบเฉพาะกิจ มีอำนาจพิเศษ นะอยู่เหนือรัฐธรรมนูญและสามารถฉีกรัฐธรรมนูญและเขียนรัฐธรรมนูญใหม่มาใช้กับประชาชนทั้งประเทศได้ คุณดูสิครับ ผมบอกได้เลยนะใครที่มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญกษัตริย์ยังมีอำนาจต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเลยนะฮะแต่ยุคคสช.รัฐธรรมนูญอัปรีปี 60 เนี่ย ยังนะฮะอยู่ภายใต้อำนาจของประยุทธ์เลยคือประยุทธ์เขาบอกแล้วไง มีอยู่ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์บอกผมอยู่เหนือทุกอย่าง นะ รัฐธรรมนูญผมก็อยู่เหนือกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผมอยู่เหนือกว่าเนี่ยผมอยู่เหนือกว่าผมทำอะไรก็ได้เขาก็เคยพูดอย่างนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เน้นย้ำในคุณสมบัติของประยุทธ์ว่า ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วในช่วงนั้นเองนะครับห่างจากนั้นไม่นานไอ้ข่าวเหมืองทองอัคราที่ประยุทธ์ใช้มาตรา 44 ในการปิดเหมืองทองอัครา การปิดเนี่ยนะครับโดยให้เหตุผลว่าเนี่ยเป็นมลพิษต่อ ชาวบ้าน มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมจริงๆผมบอกได้เลยฮะตกลงตัวเลขกันไม่ได้เหมืองทองอัคราเป็นบริษัทข้ามชาติออสเตรเลียกับไทยซึ่งเขาอาจจะตกลงผลประโยชน์ไม่ได้เลยสั่งปิดพอสั่งปิดก็เอาแล้วแหละบริษัทคิงเกรทเนี่ยฮะซึ่งเป็นบริษัทแม่เนี่ยก็เอาเรื่องเอาราวเรียกค่าเสียหายเกือบแสนล้านนะตอนแรก 6-7 หมื่นล้านแต่ตอนนี้น่าจะหลักแสนล้านไปแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นไม่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานรัฐเนี่ยนะพลเอกประยุทธ์ในตอนนั้นกับพลเอกประยุทธ์ในตอนนี้ต้องรับผิดชอบค่าโง่เหมืองทองอัคราแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น นั่นคือเขาเรียกแสนล้านก็ต้องเอาเงินประยุทธ์เนี่ยจ่ายนะครับไม่ได้เอาเงินภาษีประชาชนจ่ายแต่ ปี 62 ปี 63 และ 64 เนี่ย ภาษีประชาชนที่ต้องจ่ายให้กับค่าทนายเนี่ย ไม่ใช่เงินประยุทธ์นะครับ ไม่ใช่เงินประยุทธ์ นะครับไม่ใช่เงินประยุทธ์ แต่เป็นเงินภาษีของประชาชนทั้งประเทศ นี่แหละครับ ประชาชนเขาจะยอมได้ไงแล้ววันนี้ไอ้คนที่เห็นต่างเชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ เชียร์ด้วยเหตุผลอะไรผมก็อยากจะรู้สวัสดีแฟนเพจ 1,300 กว่าคน 1,400 คนนะครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์กันหน่อยนะฮะ หนึ่งเหตุผลคุณเห็นไหมครับนะ ผู้นำญี่ปุ่นผู้นำรัสเซียผู้นำฝรั่งเศสหรือผู้นำประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้า นะนำพาบ้านเมืองไม่ได้ดูแลเศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ได้ดูแลปากท้องประชาชนไม่ได้เขาจะประกาศตัวและออกจากตำแหน่งลงจากตำแหน่งรัฐมนตรีลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างสวยงามไม่ต้องรอให้ประชาชนขับไล่ไม่ต้องรอให้ประชาชนตั้งองคาพยพมาประท้วงทั้งประเทศเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันจะเป็นตราบาปให้กับนายกรัฐมนตรีผู้นั้นไปตลอดชีวิตว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนรวมตัวขับไล่กันทั้งประเทศมันเป็นตราบาปไปจนตวบจนวันตาย ตวบจนนะฮะดินกลบหน้า ประยุทธ์เลือกเอาตอนนี้ลงแบบสง่างามลงแบบว่ามีสปิริตของความเป็นผู้นำซึ่งเหมือนกับคุณไม่ต้องแตกต่างจากผู้นำประเทศอื่นหรอกให้เหมือนกับผู้นำประเทศอื่นที่เขานะมีสปิริตในความเป็นผู้นำดูแลบริหารบ้านเมืองไม่ได้เขาก็ยอมลาออกหลีกทางให้คนที่มีความรู้ความสามารถ คณะชุดทำงานคณะเศรษฐกิจที่มีความรู้ความสามารถชุดใหม่เนี่ยมาดูแลแทนเพราะผมเอาไม่อยู่แล้วความสามารถผมมีเท่านี้นะแล้วผมก็ดูแลมา 6-7 ปีแล้วประเทศชาติก็ตกต่ำเอาตกต่ำเอานะถ้าหลังจากนี้ถ้าประยุทธ์อยู่ครม.ชุดนี้อยู่ประเทศก็อาจจะชิบหายได้อ่ะผมเป็นพลเอกประยุทธ์ยอมลงจากตำแหน่งแล้วก็จัดการจัดสรรในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการบ้านการเมืองเอาสมัย ทำสมัย ล้างหน้าตักสมัย เอาชุดใหม่เข้ามาดูแล เอาชุดที่โดนคัดสรรมาผู้มีความรู้ความสามารถเก่งในด้านนั้นด้านนี้ใช้คนให้เหมาะกับงานไปเลย ชุดใหม่เนี่ย ใครมีนะความสามารถทางด้านเศรษฐกิจก็ รวบรวมคนเก่งทางด้านเศรษฐกิจหัวกะทิอันดับหนึ่งของเมืองไทยเอาอัดฉีดมันเข้าไปในกระทรวงนี้เลยใครมีความรู้เรื่อง กระทรวงการคลัง เอาแบบเบอร์หนึ่งของไทยคัดสรรกันมาเลยเอาทำประชามติยัดเข้าไปในกระทรวงการคลังใครดูแลแรงงานได้ดีมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในส่วนของแรงงานให้ไปเป็นรัฐมนตรีแรงงาน ใครมีความรู้ในส่วนของ ต่างประเทศการติดต่อค้าขาย ในส่วนการต่างประเทศก็มาดูแลแทนดอนปรมัตถ์ไปซะ นะดอนปรมัตถ์วินัยก็หลบมา ทุกสิ่งทุกอย่างใช้คนให้เหมาะกับงานใช้คนมีความรู้ความสามารถมาพยุงมาช่วยประเทศแล้วคุณคิดว่าประเทศมันจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ได้ยังไง แต่ถ้าวันนี้รัฐบาลเป็นรัฐบาลทหาร รัฐบาลเป็นรัฐบาลทหารนะฮะ แล้วนะฮะ เข้ามาบริหารเศรษฐกิจต่อจากนี้เนี่ย นะมันจะเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเป็นหมอดูนะไม่ต้องเป็นคนทำนายทายทักดวงก็พอรู้ได้แล้วนะฮะว่าปีหน้าเนี่ยปี64เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้งบแต่ละงบไม่ว่าจะงบซื้อยุทโธปกรณ์ซื้อเรือดำน้ำซื้ออะไรที่ไม่เกี่ยวกับปากท้องประชาชน ซื้ออะไรที่ล้วนแล้วแต่เอามาทำร้ายประชาชน นะ กัดกินภาษีประชาชนเนี่ยรัฐบาลชุดนี้สนับสนุนเต็มที่ เห็นได้ชัดๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าไม่เกิดการปรับเปลี่ยนอะไรเลยประเทศชาติบ้านเมืองจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงไอ้พวกเห็นค้านก็ต้องมีเหตุผลในการมาหักล้างนะครับว่าเห็นค้านกันยังไงเห็นชอบยังไงให้รัฐบาลชุดนี้ดูแลเศรษฐกิจต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปกันเลยง่ายๆครับรัฐบาลชุดนี้กับ7รัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะบ่มีไกด์ครับบริหารประเทศเนี่ยพัง นะยิ่งกว่าชุดเก่าสี่กุมารฟันธงครับฟันธงเลยชับชับชับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยฮะ เราเอาความจริงมาพูดนะใครที่จะเป็นนักการเมืองเอาความจริงมาพูดอย่าหลอกลวงประชาชนอย่าเหนียมอายอย่ารักษาภาพอย่าขี้อายอย่าดูแล้วโอ้ยต้องรักษาภาพเพราะตัวเองเพราะเป็นนักการเมืองถ้าคำว่านักการเมืองเนี่ยนะค้ำหัวคุณและต้องทำให้คุณรักษาภาพลักษณ์ที่ดีพูดจาโฉงฉางไม่ได้พูดความเป็นจริงไม่ได้ต้องหมกเม็ดความเป็นจริงหมกเม็ดงบประมาณแผ่นดินคุณอย่ามาเป็นนักการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่เอาแบบตรงๆครับวันนี้ชี้ชัดนะอย่ามาโตหลกโตแหลกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้เอาความจริงมาพูดมันจะได้รู้เข้าใจง่ายๆล่อกันตรงๆเลยพูดกันชัดๆนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้นักการเมืองรุ่นใหม่ๆเป็นอย่างนี้ครับไม่ต้องเกรงหน้าอิฐหน้าพรหมเกรงแค่ความถูกต้องและเคารพเสียงประชาชนแค่นี้พอและทำทุกอย่างเพื่อประชาชนเพื่อปากท้องประชาชนและต้องอยู่กับประชาชนอย่าหลอกลวงประชาชน ชัดเจนนะ อันนี้คือเรื่องที่สองเรื่องที่สองเรื่องที่สามต้องให้กำลังใจกับชาวพัทลุงที่เข้ามาต่อต้านการสร้างเขื่อนเหมืองถั่วนะฮะตอนนี้ปักหลักอยู่ที่หน้าทำเนียบซึ่งตอนนี้นะ ตอนไปหาเสียงเขาก็พูดกันออกข่าวมติชนออกข่าวกันว่าตอนไปหาเสียงผมขอพาดพิงพรรค นิดนึงนะฮะพรรคประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยนะฮะก็บอกว่ารับปากว่าจะดูแลเรื่องเหมืองเรื่องอะไรให้เขาวันนี้เนี่ยเขาก็มาที่ หน้าทำเนียบแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำไมอ่ะตอนไปหาเสียงก็พูดอีกอย่างพอมาพูดอย่างนี้ก็มาพูดอีกอย่างไม่มาช่วยเราเราก็ต่อสู้มาตั้ง 5-6 ปีแล้วเรื่องเหมืองถั่วเนี่ยฮะ ทำเขื่อนโทษนะฮะทำเขื่อนนะฮะเขื่อนเหมืองถั่วเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับชาวบ้านชาวพัทลุงเนี่ยก็เฮโลเสระพากันมาปักหลักอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่เซ็นยกเลิกการสร้างเขื่อนเขาก็จะไม่กลับบ้านเพราะวันนี้เขากล้าแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างโดนคดีก็โดนอะไรก็โดนก็โดนกันละฮะนะแต่ว่าวันนี้ต้องให้จบกันเลยในส่วนของการระงับให้พลเอกประยุทธ์เซ็นระงับการสร้างเขื่อน นะฮะ ตัดพ้อพรรคประชาธิปัตย์มากๆเลยเพราะพัทลุงก็เลือกประชาธิปัตย์ก็ไว้ทำไมต้องทิ้งประชาชน บอกว่ายางกิโลกรัมละ60ตอนนี้ยังเหลือ30แล้วก็ยังทำไม่ได้ บอกว่าปาล์มกิโลกรัมละ6บาทตอนนี้ยังเหลือบาท80ก็ยังทำไม่ได้ตกต่ำแล้วตกต่ำอีกคนพัทลุงน่าสงสารนอนตากแดดตากฝนกี่วันมาแล้วฮะจะอาทิตย์กว่าแล้วด้วยเมื่อคืนวานฝนตกเทหนักโอ้โหเปียกปอนกันน้ำตามกันไปเลยทีเดียวเป็นห่วงครับในฐานะผมเป็นคนใต้ด้วยกันเนี่ยผมก็ไปเยี่ยมเยียนเมื่อวานสักพักใหญ่ก็นั่งพูดคุยกันก็เห็นแล้วครับว่าแต่ละคนสีหน้าเนี่ยก็นะฮะเป็นทุกข์กันนะครับวานพลเอกประยุทธ์หูอย่าหนวกพูดอะไรเนี่ยให้ได้ยินหน่อยเพราะนี่คือความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เอามาฝาก เดี๋ยวสุดท้ายผมขอทักทายแฟนเพจวันนี้มากันสั้นๆเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะ